จะเป็นท่าทีของพรรคไทยภักดี ต่อท่าทีของพรรคเพื่อไทย พรรคไทยภักดี ตระหนักว่า ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่สถาบันพระมหากษัตริย์ ถูกคุกคามและด้อยค่าอย่างหนัก จากกลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดี โดยมีการเคลื่อนไหวกระทำความผิดกฎหมาย อย่างเป็นขบวนการ เพื่อละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการใส่ร้ายป้ายสี ใช้ข้อมูลอันเป็นเท็จ มีพฤติกรรมแสดงออกถึง ความอาฆาตมาตร้ายเช่น การเผาพระบรมฉายาลักษณ์ในที่สาธารณะ การพ่นสีตามท้องถนน การชูถือป้ายถ้อยคำหยาบคายหมิ่นสถาบัน เป็นที่ประจักษ์ชัดต่อสายตาคนไทยทั้งประเทศ พฤติกรรมดังกล่าว ไม่ใช่ข้อเสนอแนะทางวิชาการโดยสุจริตแต่อย่างใด แต่กลับมีเป้าประสงค์ ที่จะล้มล้างสถาบัน ถือว่าเป็นภัยความมั่นคงร้ายแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาในยุคสมัยใดมาก่อน เมื่อกลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีเหล่านี้ กระทำความผิดและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย กลับออกมารณรงค์ต่อต้าน และยกเลิก ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 ตลอดจนผลักดันให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งที่ตนเป็นผู้กระทำผิดกฎหมายเหล่านี้อย่างโจ่งแจ้ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก นับว่าเป็นพฤติกรรมที่ย้อนแย้ง และกระทำไปเพื่อให้สามารถนำมาใช้ยกอ้าง ให้ตนพ้นจากความผิดที่ได้กระทำไปแล้ว นับว่าเป็นการกระทำที่ขาดความชอบธรรมเป็นอย่างยิ่ง กลุ่มบุคคลที่ไม่หวังดีเหล่านี้ ยังเคลื่อนไหวด้วยความรุนแรง ใช้อาวุธ วัตถุระเบิด เพื่อต้องการให้เกิดการบาดเจ็บ และสูญเสียชีวิต เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการปลุกระดม ก่อการปฏิวัติ มุ่งหมายล้มล้างระบอบการเมือง การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การที่พรรคเพื่อไทย แถลงถึงปัญหาการใช้กฎหมายอาญา มาตรา 112 และมาตรา 116 รวมถึงกล่าวอ้างว่าการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวนั้น สร้างผลกระทบให้ประชาชนเสียหาย จากกระบวนการยุติธรรม และพร้อมจะนำเข้าสู่วาระ การประชุมของรัฐสภา เพื่อตรวจสอบระบบการทำงานของบุคคลในกระบวนการยุติธรรม และสร้างวาทกรรม นักโทษทางความคิดนั้น ได้แสดงให้เห็นว่า พรรคเพื่อไทย มีจุดยืนทางการเมือง เช่นเดียวกับกลุ่มบุคคลดังกล่าว ที่ต้องการเป็นปฏิปักษ์และล้มล้างระบอบการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่ นอกจากนี้ แถลงการดังกล่าว เป็นการยุยงส่งเสริมชักจูงทางอ้อม ให้ประชาชนเกิดความแคลงใจ ในสถาบันตุลาการ และกระบวนการยุติธรรม และอาจมีส่วนในการยุยงปลุกปั่น ให้ประชาชนไม่สนับสนุนหลักนิติธรรม และนิติรัฐอีกด้วย แถลงการดังกล่าว จึงหาใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตไม่ ซึ่งจะสร้างความแตกแยกในสังคมไทยให้รุนแรงมากขึ้น และ อาจนำไปสู่การนองเลือดระหว่างคนไทยด้วยกันได้ พรรคไทยภักดี ต้องคัดค้าน ต่อต้าน ท่าทีและการแถลงการของพรรคเพื่อไทย ทั้งนี้ พรรคไทยภักดี ขอแสดงจุดยืน อันหนักแน่น ในการสนับสนุน การบังคับใช้ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 อย่างเคร่งครัด ตามกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้สังคมไทย เป็นสังคมที่ยึดถือหลักนิติธรรมและนิติรัฐอย่างแท้จริง สวัสดีครับ